สวัสดีครับ อู่สาโรจน์นะครับเคาะพ่นสีดามกระบะดามคันซีนะครับ ลูกค้าจากสี่มุมเมืองเพิ่งได้คิว ก็จะมาดามกระบะมาให้ดูแก้กระบะให้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าที่เขาทำมาเนี่ย คือมันเชื่อม ฟู่ขึ้นฟู่ลงอ่ะทุกอันเลยนะครับ เนี่ยเชื่อมเชื่อมฟู่ลงเลยนะครับ เนี่ย ทุกอันเลยถ้าจะมาเลาะเนี่ยมันไม่ไหวเนี่ยเขาทำมาแค่เนี้ย ลูกค้าบอกว่าใช้ยังไม่ถึงสองปีเลย ลั่นแตกแล้วนะครับ เราก็จะแนะนำลูกค้าไปว่างั้นก็ขึ้น เสาหน้าเสาหลังก็พอนะครับ ถ้าจะมาเลาะเนี่ยมันไม่ไหวครับ แล้วก็ขาเนี่ยมันขาดเขาเชื่อมมาแล้วแหละ น่าจะรถรถไปคว่ำหรือว่าไปลงมานะครับ เพราะว่าเห็นเปลี่ยนเปลือกกระบะมาอยู่ครับแต่แบบเนี้ย ถ้าเราจะมาเลาะ เนี่ยก็ไม่ไหวครับ มันใช้เวลาเสียเวลาลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเชื่อมเก็บแผลเก็บอะไรเห็นไหมครับเชื่อมไม่ไหว ก็จะแนะนำลูกค้าไปว่า ขึ้นเสาหน้าเสาหลังดีกว่า หรือว่าอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ แล้วดูจากด้านบนนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันเสียงดัง ดูนะครับตัว ยู เนี่ยตั้งแต่หน้ายันสุดหลังเลย เม็ดอาร์ค แตกหมดเลย ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ ดูตัว ยู แล้วก็ที่อันนะครับ ดูเอา แล้วก็ฝั่งขวาแตก ด้านหลังตัว ยู ฉีกนะครับ เนี่ยถ้ามองเงี้ย ด้านหลังเสาเนี่ยฉีกใหญ่เลย แล้วก็เนี่ยสุดนู่นเลย ร่อนยันเม็ดอาร์คด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าจะเอาสูตรอูสาโรจน์เนี่ยเราก็แนะนำลูกค้าไปว่ามัน เลาะไม่ไหวนะครับเห็นไหมที่เขาเชื่อมมาเห็นไหมที่ผมบอกฟูลงเห็นไหม พื้นไหม้หมดเลย ถ้าจะมาเลาะเนี่ยหูเป็นวันกว่าจะเสร็จนะครับ เลยอยากให้ลูกค้าเห็นว่าสูตรทางอู่เนี่ย จะเป็นตัว L จะไม่ใช่ตัว U แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย ขนาดว่าใส่ตัว U กี่อันเห็นไหมครับสี่ต้นนะ แล้วก็มีด้านหน้าค้ำแล้วก็ฉากอีกยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาคุยเสร็จแล้วนะครับเราแนะนำลูกค้าไปว่า ลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนคานท้ายมานะครับตอนแรกว่าจะใส่เสาหลังให้ลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนคานท้ายมานะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ก็คือหมายถึงว่าเขาไปทำ อู่ประกันมาเนี่ยเห็นไหมมันเอาท้ายเข้าไปลึกเกินแล้วก็ ไม่เข้ารูปอะครับเนี่ยถ้าเราจะไปใส่ เสาหลังหรือว่าคานของเราเนี่ย เวลาเขาไปเปลี่ยนคานท้ายคานอะไรเขาจะตัดของเราทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ไปมันก็ไม่แข็งแรงอยู่ดีครับถามว่าทำให้มันแข็งแรงมันก็แข็งแรงอยู่แต่ว่าเราบอกแนะนำลูกค้าไปว่าคานท้ายเนี่ยคือข้างในปกติใช่ไหมครับแต่พอมาดูข้างนี้เห็นไหม มันไม่ได้รูปแล้วมันเข้ามาลึกเกินเห็นไหมครับไม่แนบด้วย เราก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่าทำ ด้านหน้านะครับเราก็เลยเอาตัว U เนี่ยออกเลยนะครับเฉพาะต้นข้างหน้านะครับเพราะว่าเรา เลาะไม่ไหวนะครับเนี่ยก็เหมือนอย่างที่ผมบอกครับเขาคว่ำกระบะแล้วก็นั่งเชื่อมนะครับถ้าจะมาเลาะเนี่ยพื้นมันก็ไหม้ไปอีกก็เลยเอาด้านหน้าออกนะครับจะเอาสูตรอู่นะครับก็คือ ด้านหน้าเราก็แนะนำลูกค้าไปนะครับเราก็ช่วยลูกค้าด้วยก็คือเอาข้างหน้าเนี่ยตัวยูออกเลยเพื่อที่จะวางเสาเรานะครับ ก็พอที่เขาใส่มามันขึ้นมันมีขี่ฟูกมันไม่แนบกับตัวพื้นนะครับก็เอาออกเลยเอาสูตรอูเลยนะครับ ครับก็จะมีเสาคู่หน้านะครับอย่างที่ผมบอกว่า ดามที่เนี่ย เสาหน้าเนี่ยก็คือมันจะซ่อนอยู่ใน รูปกระบะก็คืออยู่ในกระบะเลยนะครับคือซ่อนตามรูปเลยแล้วก็จะไปรับกับเสาด้านในนะครับ ก็จะมี เนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยฝั่งละต้น แล้วก็มีต้นใหญ่ซ้ายขวาแล้วก็รวมต้นนี้ไปด้วยครับก็เป็นหกต้นนะครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ลูกค้าบอกว่ามัน มีเสียงนะครับเวลาบรรทุกของนะครับอันนี้ก็คือซุดนะครับมาแก้ข้างหน้านะครับเนี่ยเห็นไหมครับไอเสาตัวเนี้ย มันง้างออกเห็นไหมครับมันง้างออกจากตัว กระบะนะครับที่ปกติมันต้องแนบสนิทกันเลยนะครับเนี่ยมันก็มีส่วนครับเวลาวิ่งแล้วมันให้ตัวได้แล้วมันมีเสียงนะครับตรงเนี้ย เราก็จะเชื่อมให้นะครับเท่าที่เชื่อมได้ตรงที่แผล มันเชื่อมได้นะครับเช่นเนี้ยรอยมงรอยไหมอย่างเงี้ยเราก็จะฉีดกันสนิมให้แต่พูดถึงว่าไอ้ตรงเนี้ยปกติมันจะต้องแนบกับตัวกระบะนะครับอันนี้มันง้างออกนะครับเพราะว่าเม็ดอาร์คมันแตกนะครับก็เลย มีเสียงนะครับเราก็จะเก็บให้อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูเสาตัวยูนะครับ ตอนแรกที่ลูกค้าบอกว่ามันเสียงดังนะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวอยู่ด้านหลังตัวยูนะครับพอมันแตกมันให้ตัวได้มันก็จะอ้าออกแต่ว่าเราดึงให้เข้าที่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เชื่อม ให้เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงขาที่มันฉีกพอมันฉีกแล้วเนี่ยมันจะเป็นกระเพื่อมนะครับมันจะเป็นตัว ค้ำตัวกระบะนะครับฝากระบะแบบนี้เราก็เชื่อมให้แล้วก็ฉีดสีกันสนิมให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นสีกันสนิมที่เราใช้นะครับ นี่เลแลนนะครับ เดี๋ยวต้องเชื่อมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะพ่นให้นะครับเดี๋ยวมาดูเสาตัวยูด้านบนที่เขาบอกว่ามันอ้าออกนะครับตอนมันแตก พอเรา ดีดแล้วก็เชื่อมให้ตรงตำแหน่งเสร็จแล้วเนี่ย เสาเนี่ยจะแนบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คเนี่ย ผมจะเจีย ออกให้นะครับก็คือเจียเรียบเลยแล้วก็พ่นสีกันสนิมให้แต่ตรงไหนที่เข้าไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมให้เพราะว่ามันอยู่ใกล้สีด้วยเดี๋ยวจะไหม้สีนะครับ เห็นไหมครับแนบสนิทเลยตอนแรกเสาอ้าออกนะครับ ข้างนี้ด้วยนะครับ ก็จะเจียออกแล้วก็เก็บงานให้นะครับต้องลงไปดูข้างล่างถึงจะเห็นครับเพราะว่าเสาเริ่มอ้าแล้ว ของผมเนี่ยจะเป็นตัว L แบบนี้นะครับไม่ใช่ตัว U ก็คือเนียนเข้ารูปตามกระบะเลย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าน็อตทุกตัวเนี่ยจะเป็นน็อตเกลียวหมดเลยก็คือ ไม่ได้ผูกแบบนี้นะครับ ก็คือจะตาบเกลียวใส่ตัวเหล็กเก้ามิลเลยนะครับ ก็คือมีเกลียวในตัวเหล็กเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปรับกับเสา ด้านในตัวกระบะนะครับก็คือล็อกใส่กันเลยนะครับเวลาเราขับรถเนี่ยเวลาตกหลุมตกอะไรมันจะไม่ขย่มนะครับ แล้วก็เต้าแตกนะครับซ้ายขวา แล้วก็จะมีรอยไหม้นี่เพราะรถพี่เขาไปคว่ำมานะครับหรือไปชนหนักมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะมีรอย เผาคัดซีอยู่ตรงนี้นะครับสองข้างเนี่ยผมจะทาสีให้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทาสีมา แล้วก็พูดถึงเรื่องเต้านะครับ เราจะดาม ตามปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เน้นเดิมๆของลูกค้าด้วยครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเนียนอย่างเดียวแต่ว่าต้องแข็งแรงด้วยนะครับ จะสังเกตว่าที่อื่นทำมาเนี่ยเขาจะโอบแบบนี้แล้วก็แบบนี้ นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยถ้าดามเสร็จเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าดามนะครับแล้วก็เนียนด้วย เห็นไหมเวลามันหักมันหักหัวใช่ไหมครับเวลามันแตกมันแตกหัวแบบนี้มันไม่ได้ไปหักช่วงนี้นะครับเราถึงแนะนำลูกค้าว่าไม่ว่าใครนะครับมาดามเนี่ยเราจะเน้นเดิมๆแล้วถ้าเกิดว่าเต้ามันไม่ได้เป็นอะไรเราก็ไม่อยากจะแนะนำให้ดามนะครับเพราะมันจะเสียรถแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่แบบว่าเต้าแตกแบบเนี้ย เราก็จะดามให้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าดามอ่ะ จะเนียนแค่ไหนนะครับเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นเผา คัดซีคล้ายๆกับดัดคัดซีแหละครับแล้วก็ไม่ได้ทาสีมาครับเดี๋ยวจะทาสีกันสนิมให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานดามกระบะนะครับก็คือมาแก้เสาชุดหน้านะครับ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าก่อนที่จะทำเนี่ยลูกค้าบอกว่าหัวเก๋งข้างนี้มันโผล่นะครับจะให้ดึงกระบะถอยถ้าเกิดดึงถอยยิ่งห่างเพราะว่าคัดซีเนี่ยมีปัญหานะครับเราเล็งหรือว่าวัดให้ลูกค้าดูแล้วมันห่างประมาณครึ่งเซนนะครับ แล้วก็รถคันนี้ไปคว่ำมาไปเข้าอู่ประกัน เราก็คลายน็อตหัวเก๋งรู้เลยว่าน็อตหัวเก๋งฝั่งฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเนี่ยกับฝั่งขวาเนี่ยมันเบี้ยวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แก้เบ้าเขาไม่ได้ตีเบ้าให้มันตรงนะครับเราต้องแก้เบ้าซ้ายขวาให้มันตรงเพราะว่าน็อตขันเนี่ยน็อตมันเบี้ยวนะครับต่อให้เราขันตั้งยังไงเนี่ยมันก็ไม่ไปนะครับมันก็กลับมาที่เดิมเพราะว่าต้องแก้ตั้งแต่ที่แรกอันนั้นก็เป็นงานยาวนะครับอันนี้คือเราแจ้งลูกค้าไว้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า กระบะเนี่ยมีปัญหาแล้วก็น็อตหัวเก๋งนะครับเขาไม่ได้แก้ที่ฐานซะส่วนมากนะครับก็คือบังคับน็อตใส่เลย แล้วพอเวลามาตั้งกระบะเนี่ย มันจะมีข้างไหนข้างหนึ่งเนี่ยโผล่ปกติมัน ซ้ายขวาเนี่ยมันจะห่างจากกันไม่เยอะประมาณสามเซนนิดๆนะครับแต่บางข้างเนี่ยชิดเลย มันคัดซีมีปัญหานะครับเราก็แจ้งไปเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีปัญหาวิ่งงานได้เหมือนกันครับอย่าไปซีเรียสเลยเพราะว่าถ้าเราเล็งเราจะสังเกตว่าข้างหนึ่งอะล้อมันโผล่ข้างหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ย น็อตหัวเก๋งมีปัญหานะครับ ก็ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันครับเดี๋ยวรู้เลยเนี่ยเล็งจากฝั่งซ้ายเนี่ยแทบจะเสมอเลยแต่พอมาเล็งฝั่งขวาเนี่ย เห็นไหมล้อโผล่ข้างหนึ่งเห็นไหมครับ มันไม่ใช่แค่งานดามกระบะนะครับเราต้องดูรู้สาเหตุด้วยหนึ่งเราก็แจ้งไปแล้วว่าคัสซีเนี่ยดัดไม่พอครึ่งเซนนะครับ แล้วก็น็อตหัวเก๋งเนี่ยเขาไม่ได้ตีแก้เบ้าให้นะครับก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็รู้ปัญหาแล้วก็ เก็บตังค์หาเงินก่อนนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับละเอียดทุกจุดครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอู่สาโรจน์ครับ